สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนะครับผม ยังเล่นกันไม่เสร็จเลยครับผม ยังซ่อมกันอีกยาวนะครับมีตัวเจ้าปัญหานะครับ ชุดแรกเอาไม่ไหวครับ ชุดแรก เรียกคนมาช่วยอีกคนนึงครับผม ไม่งั้นไม่ทันเสร็จงานแน่นอนครับนี่ครับ เสร็จไม่ทันงานแน่นอนแบบนี้ ก็เลยเรียกมาช่วยอีกคันหนึ่งครับเนี่ย ไม่รู้จะเสร็จง่ายหรือเปล่านะครับนี่ก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว เราเรียนกันตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่9 โมง ตั้งแต่เช้าแต่9 โมงเลย กว่าจะหาเจอนะครับกว่าจะถอดสายได้ ถอดแล้วยังใส่ไม่ได้อีกนะครับแคบจัด ถอดแล้วยังหาใส่ไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็มาแตกในที่แคบครับเอ้ยลูกชายก็
ตั้งแต่
คนเฒ่าคนเดียวก็เอาไม่ไหวครับต้องเอาเพื่อนมาช่วยอีกคนนึง นะครับผม รถก็เยอะ รถก็เสีย <laughs> หน้าฝนนี่ลำบากครับ ทำงาน เอาโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ซอยเพิ่นแน่น่ะ ซอยเพิ่นแน่น่ะ